สวัสดีค่ะ เรารอสมาชิกมาสักครู่นะคะวันนี้อยู่กันที่อทิตาคลินิกค่ะวันนี้นะคะหมอจะมารีวิวแล้วก็อธิบายเคสของคนไข้นะคะ ในเคสนี้นะคะจะมีปัญหาคือช่วงหน้าแก้มตกร่องแก้มตกนะคะแล้วก็ร่องน้ำหมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน้าเริ่มหย่อนคล้อยแล้วนะคะเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะจะเห็นสีที่วาดไว้ตรงนี้จะเรียกว่าใช้สีตรงนี้จะเห็นชัดค่ะก็คือเป็นแนว กรอบหน้าที่ตกและหย่อนคล้อยจะเห็นว่ามันหย่อนค่อนข้างเยอะ ร่องน้ำหมากก็เริ่มลึกเห็นไหมคะทีนี้ในจุดที่เป็นปัญหาทั้งหมดจุดที่ยากที่สุดก็คือจุดของ cheekbone ค่ะก็คือจุดของกระดูกโหนกแก้มนั่นเองที่หลายๆคนเนี่ยเวลาร้อยไหมแล้วจะประสบปัญหาที่พบเป็นหลักเลยก็คือร้อยเสร็จโหนกแก้มใหญ่ขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้อยไหมให้เพื่อนๆทางบ้านดูว่าที่อทิตาคลินิกเนี่ยเทคนิคของอาจารย์หมอนุ่นเนี่ยมันต่างจากที่อื่นยังไงนะคะเราจะดึงช่วงหน้าคนไข้ขึ้นค่ะแล้วก็ดึงเก็บกรอบหน้าของคนไข้นะคะ โหนกแก้มคนไข้จะไม่ใหญ่นะคะแล้วก็มันจะมีเทคนิคมีวิธีหลบกระดูกโหนกแก้มทำให้คนไข้เนี่ยไม่ได้รับอันตรายหรือว่าภาวะแทรกซ้อนจากการร้อยไหมและที่สำคัญเนี่ยหน้าก็จะตึงยกขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะหลักๆเลยก็คือตึง ยกกระชับแล้วก็เติมเต็มร่องลึกต่างๆเนี่ยจะได้รับการเติมเต็มด้วยนะคะแล้วก็ตัวเส้นไหมที่เราใช้ก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ ในระหว่างที่หมอทำเนี่ยก็จะให้น้องไนท์นะคะแนะนำนะคะโปรแกรมไฮฟูของเราตัวนี้นะคะมาใหม่นะคะ
ค่ะของเราก็จะมี
ยืนอ่านอยู่ด้านนอกก็ได้ค่ะลูกบรรยายค่ะบรรยายเครื่องตัวนี้นะคะ
ค่ะของเราก็จะมีโปรแกรมไฮโฟนะคะ
คือเขา
คือการใช้เครื่องเสียงความเข้มข้นสูงทำให้เป็นจุดเล็กๆไปที่ความลึกต่างๆกันที่ชั้น SMAS นะคะ คือชั้นที่ลึกประมาณ 4.5
ของคนเข้าเคสที่เป็นมาส่งของ
มิลลิเมตรนะคะเป็นชั้นที่ปกติหมอศัลยกรรมผ่าตัดจะเอาไว้ดึงหน้า
ใส่กระบ้าน
โดยจะทำให้ชั้น SMAS หดตัวเหมือนเย็บผิวแต่ไม่ต้องผ่าตัด ทำให้ชั้นผิวยกกระชับขึ้นและมีหัวที่ผิวชั้น บน
หยุดพูด คุยเล่น
ค่ะตอนนี้คุณหมอก็กำลัง ทำหน้าให้คนไข้อยู่นะคะร้อยไหมอยู่
เดี๋ยวแป๊บเดียว เดินออกจากห้องไปเลยค่ะขอบคุณมาปิดเข้ามาบางคนก็ไม่เข้ามา
หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจ ค่ะไฮฟู
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะเราเริ่มทำการดึงยก เราจะดึงยกนะคะให้สังเกตที่เส้นสีขาวนะคะเส้นสีขาวจะเคลื่อนที่นะคะตามมือก็คือดึงยกขึ้นมาเห็นไหมคะ มันจะเคลื่อนขึ้นช้าๆนะคะแล้วก็ หน้าก็จะถูกยกขึ้นร่องลึกต่างๆเนี่ยก็จะตื้นขึ้น เห็นไหมคะ เราก็จะค่อยๆปรับค่ะปรับระดับของความตึงนะคะแล้วก็แรงดึงยกจะเห็นว่าเส้นสีขาวขยับขึ้นมาประมาณ1เซนแล้วนะคะแล้วก็ให้ดูว่าเส้นที่เคลื่อนที่เนี่ยถูกดึงยกขึ้นนะคะ ตามหลักของการปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าดึงยกขึ้นมาประมาณ 1-2 เซนถือว่ายกขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ย ไม่มีคำว่าบวมเลยนะคะแล้วก็หน้ายกได้รูปด้วย ช่วงบริเวณที่เป็นแก้มตอบก็ถูกเติมเต็มขึ้นด้วยนะคะแนวกรอบหน้าก็ชัดขึ้นจากเดิมเนี่ยเส้นนี้หย่อนอยู่กรอบข้างล่างสุดเลยตอนนี้3เส้นถูกดึงยกขึ้นมาหมดแล้ว ร่องน้ำหมากเติมขึ้นนะคะร่องแก้มก็ถูกดึงยกขึ้นเติมเต็ม ทำให้ใบหน้าเนี่ยประหยัดการใช้ฟิลเลอร์ไปค่อนข้างเยอะนะคะ โดยรวมเนี่ยจะประหยัดไปประมาณ 70% นะคะ และไหมของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าตัวเส้นไหมเนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยหน้ายกหมดแล้วนะคะให้ดูชัดๆก่อนนะคะแล้วก็ ไม่มีรอยบวมรอยช้ำนะคะ แล้วก็ตัวเส้นไหมก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเมื่อเกิดการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นเนี่ย หน้าคนไข้ก็จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ เช็ดทำความสะอาด เช็ดเลือด สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามไลฟ์สดอทิตาคลินิกนะคะก็เดี๋ยวเราดูรีวิวหน้าคนไข้หลังทำกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนเพราะว่าอาจจะมีรอยเลือดออกนิดนึงนะคะบน Facebook ไม่ให้มีรอยเลือดเลยนะคะไม่ให้เห็นเลือดไม่ให้เห็นเข็มนะคะเราอาจจะต้องมีเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ทำเสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะว่าหลังจากที่ทำเสร็จหนึ่งข้างแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคนไข้ค่อยๆนั่งเลยค่ะ background มาเลยจ้า เอาหมอนออกเลย เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าข้างนี้นะเดี๋ยวเราเช็ดสีออกนะคะหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูค่ะขอที่เช็ดหน่อยเดี๋ยวถอยหลังไลฟ์สดไปนิดนึงนะคะ
แอลกอฮอล์จุ่ม
เช็ดออกไหมไม่ออกแล้ว
แอลกอฮอล์
คุณพี่ไม่เป็นไรลายนิดหน่อย เอาลาย ไม่เป็นไรมันเป็นสีวาดหน้าทำความสะอาดได้ เราควรจะเช็ดข้างไหนออก ลายเลย
ต้องเช็ดข้างนั้นจุ่ม
เช็ดข้างนี้ค่ะเอามา ใช่เช็ดเกลี้ยงๆหน่อยค่ะลูก
เปียกไปมากเลยจุ่ม
น้องๆขอสำลีแห้งหน่อยลูกชุ่มเกิน
อาจารย์หมอตอนที่ร้อยอะเนาะมันรู้สึกว่าเจ็บๆอะเนาะ
นิดนึง
จ้ะ
ให้เพื่อนๆทางบ้านดูก่อนว่า ร่องลึกข้างนี้นะคะตื้นขึ้นแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าข้างนี้ตื้นขึ้นข้างนี้ยังลึกอยู่นะคะแล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยตื้นขึ้นแล้วก็ร่องน้ำหมากข้างนี้ยังลึกอยู่นะคะ ถอยไลฟ์สดไปแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออธิบายเห็นชัดไหมคะ ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีนะคะจะเห็นว่าข้างนี้คือหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำคนไข้หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะจะเห็นว่าหน้าตกค่อนข้างเยอะร่องแก้มลึกมากแก้มห้อยหย่อนคล้อยเยอะเลยนะคะแล้วก็มีร่องน้ำหมากเยอะเลยหันด้านข้างอีกนิดนึงจะเห็นว่าแก้มหย่อนเห็นไหมคะว่าเส้นที่เราวาดไว้ตกลงไปค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ cheekbone ก็คือกระดูกโหนกแก้ม เขาเรียกว่า cheekbone prominent ก็คือเด่นออกมาเลยเห็นไหมคะว่าหน้ามันไม่ได้รูปแล้วก็มีช่วงแก้มตอบขมับตอบค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้การรักษาเรายังไม่ได้ใช้ฟิลเลอร์ในการรักษาเราใช้เพียงแค่การร้อยไหม ข้างนี้ใช้แค่2เส้น อีกข้างหนึ่งก็จะใช้2เส้นเช่นเดียวกันนะคะทีนี้พอหลังจากที่เราร้อยไหมเสร็จแล้วคือข้างนี้จะเห็นว่าหลังจากที่เราร้อยไปแล้วเพื่อนๆเห็นแล้วนะคะว่าหน้าดึงยกขึ้น หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูค่ะแนวกรอบหน้าชัดขึ้น เส้นสีขาวถูกยกขึ้นมาเห็นแนวกรอบหน้าชัดขึ้นแล้วก็ถูกเนื้อเนี่ยเนื้อจะถูกดึงยกขึ้นไปเพื่อปิดบริเวณแก้มตอบช่วงโหนกแก้มดูเล็กลงแล้วก็ได้ขมับที่เติมเต็มมากขึ้นด้วย หน้าตรงนะคะร่องลึกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหมากมุมปากร่องแก้มถูกเติมเต็มดึงยกขึ้นโดยที่ไม่ได้ใช้การฉีดฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็ช่วงใต้ตานะคะ ก็ถูกยกขึ้นตึงขึ้นแล้วก็เต็มขึ้น จะเห็นว่าช่วงโหนกแก้มช่วงหางตาก็ถูกดึงยกขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำจะเห็นว่าหน้าข้างที่ไม่ทำเนี่ยหน้าจะห้อยหย่อนคล้อยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ทำหน้าตรงๆนิดนึงโอเคดีค่ะ แล้วก็จะสังเกตว่าโหนกแก้มตรงนี้ใหญ่มากขมับโบลึกตอบเยอะตาห้อยแก้มห้อยร่องแก้มร่องน้ำหมาก หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใช้เส้นไหมเยอะในเคสนี้ใช้แค่2เส้นอีกข้างหนึ่งก็จะใช้2เส้นเช่นเดียวกัน ตัวเส้นไหมของเราเนี่ยจะแตกต่างจากคลินิกอื่นตรงที่1ตัวล็อกหรือตัวเงี่ยงจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ดึงยกได้เยอะ2ก็คือตัวเส้นไหมของเราเนี่ยสามารถจัดเรียงโครงสร้างแล้วก็ปรับโครงสร้างใบหน้าช่วยในเรื่องของการเติมเต็มด้วยนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนด้วยจะเห็นว่าหน้าหลังทำเสร็จทันทีไม่มีบวมเลยนะคะแล้วก็ดูดีแล้วก็ดูเข้ารูปมากขึ้นยกกระชับมากขึ้นด้วย หลังจากที่ทำเสร็จ2ข้างเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ในไลฟ์สดเห็นชัดไหมคะชัด เดี๋ยวปรับเตียงนอนนะคะ
สวย สวย
เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งตามไปนะคะเพื่อนๆฝากติดตามหน่อย ตอนนี้เราเป็นช่วง เซ็นเซอร์นะคะไม่ให้เห็นรอยเลือดนะคะ เดี๋ยวตอนดึงเดี๋ยวเตรียมตัวมาดูเหมือนเดิม
ได้
พี่นิดนึงค่ะ หนูเอามาอีกรอบนึง สับ นิดนึงนะจ๊ะตอนนี้จะรู้สึกนิดนึง มีรู้สึกบ้าง
มีค่ะ follow แล้วก็ตรง
แป๊บนึงจ้ะสักครู่ แล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็บอกเพื่อนเข้ามาดูที่เพจอทิตาคลินิกจบไป เห็นยัง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดึงยกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆทางบ้านดูให้สังเกตเหมือนเดิมค่ะสังเกตเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้จะถูกดึงยกขึ้นนะคะขอเซ็นเซอร์รอยเลือดนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ใบหน้าจะถูกดึงยกขึ้นนะคะ ไหมของเราจะมีตัวยกมันจะดึงยกที่ชั้นสแมัชรวมถึงกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ตอนนี้ยกสวยแล้วนะคะเห็นไหมคะว่ายกขึ้นมาเป็นเซนเลยนะคะ อยู่นิ่งๆแป๊บนึงค่ะ เปลี่ยนได้ไหม ค่อนข้างพังเนาะ เช็ดได้ค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทำเสร็จแล้วเหลือเช็ดทำความสะอาดหลังทำ เห็นไหมคะว่าไม่ได้ใช้เวลานานไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกังวลนะคะ เดี๋ยวหน้าตรงนิดนึงนะจ๊ะหน้าตรงจ้ะเช็ดสีออกให้หมดเลยค่ะ มีกระป๋อกแก้มห้อยคุณอัญญรัตน์นะคะร้อยไหมเลยเราจะมีไหมจัดโครงสร้างหน้านะคะ คุณพี่นั่งเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ากระป๋อกแก้มนะคะหายไปหมดแล้วหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูค่ะหลังทำเสร็จทันทีไม่มีรอยแผลสวยเลยนะคะหันอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนๆดูค่ะ แก้มตรงนี้ที่ตกที่หย่อนหายเลยนะคะเห็นไหมคะว่ากระป๋อกแก้มหายไปในทันทีเลยแล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากตื้นขึ้น หน้าตรงเลยนะคะเรามีหลากหลายโปรแกรมให้กับคนไข้เลือกสวยตามงบก่อนได้แนะนำโปรแกรมใหม่ SuperLift นะคะเราเริ่มต้นนะคะมีโปรแกรมนะคะ2เส้น 5,999 บาทนะคะแนะนำว่าใช้แค่ข้างละเส้นก็เริ่มต้นดีขึ้นแล้วถ้าใครมีงบจำกัดนะคะสวยราคาเบาๆสวยหลักพันกันก่อนได้ทั้ง7สาขาของเรานะคะหมอของเราเก่งทุกคนค่ะตอนนี้เราเปิดบริการ7สาขานะคะคนไข้สามารถเข้าไปรับบริการได้ทั้ง7สาขาของเราเลยนะคะ ถอยหลังออกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
คนไข้มองกล้องเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จสองข้างทันทีนะคะ รู้สึกว่าหน้าตึงนะคะทำหน้าปกติได้เลยค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จสองข้างทันทีค่ะหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ แก้มกรอบหน้าร่องแก้มร่องหมากตึงขึ้นชัดเจนค่ะไม่บวมหลังทำหน้ายกทันทีหันอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะกรอบหน้าชัดขึ้นแก้มห้อยแก้มหย่อนคล้อยหายไปเลยนะคะตอนนี้รู้สึกหน้าตึงไหมคะคนไข้ตึงมากนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จนะคะหน้าตึงขึ้นกระชับขึ้นเข้ารูปขึ้นและที่สำคัญคือไม่ต้องพักฟื้นไหมของเราไม่ทำให้เกิดผังผืดนะคะแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นเลยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะใครที่ยังไม่เคยร้อยไหมแล้วยกกระชับในทันทีแนะนำต้องลองมาที่อทิตาคลินิกนะคะเราเปิดบริการ7สาขาค่ะการร้อยไหมเพื่อยกกระชับใบหน้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกังวลและในปัจจุบันนะคะวิธีการทำที่ถูกต้องการออกแบบดีไซน์แนวทางทิศทางการร้อยไหมแบบถูกวิธีนะคะแล้วก็ยกกระชับแบบถูกวิธีนะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานเนี่ยจะช่วยทำให้คนไข้มีใบหน้าที่ยกกระชับสวยเข้ารูปขึ้นอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะในเคสนี้คุณพี่อายุเท่าไหร่คะบอกเพื่อนๆทางบ้านเลยค่ะ
54
นี่อายุ54แล้วเห็นไหมคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อันตรายเหมือนที่หลายๆคนเคยดูรีวิวแบบผิดๆมาก่อนนะคะต้องขอบอกแล้วก็ขอให้ความรู้ด้วยนะคะก็ที่อทิตาคลินิกนะคะหมอเองเป็นอาจารย์แพทย์นะคะสอนในเรื่องของการร้อยไหมออกแบบดีไซน์ใบหน้าของบริษัทไหมมิ้นนะคะหรือว่าหลายๆคนรู้จักในบริษัทฮานไบโอเมดนะคะไหมมิ้นนะคะเป็นไหมที่ได้รับมาตรฐานผ่านอย.นะคะแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีใบหน้าที่ดูสวยนะคะแล้วก็เข้ารูปดูสวยงามนะคะก็อยากจะฝากรีวิวดีๆแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากทางอทิตาคลินิกค่ะ